สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 418 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญพระครูเดิมนะคะเหรียญพระครูเดิมวัดหนองโพนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะ เหรียญพระครูเดิมวัดหนองโพนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญพระครูวัดบ้านค่ายนะคะ เหรียญหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะ นี่นะ เหรียญสวยๆเลยนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทเหรียญหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญชินราชอินโดจีนนะคะเหรียญชินราชอินโดจีนนี้หนูเอา300 บาทนะคะเหรียญสวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะเหรียญนี้ ต่อไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะวัดช่องลม2459นะคะ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณวัดช่องลม2459นะคะสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อชำนาญวัดบาง กุฏิทองนะคะเนื้อละวะโลหะนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจเธอมาปิดได้นะ เหรียญหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุฏิทองนะคะเนื้อนวะโลหะนะคะ300 บาทนะคะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระปิดตาเขาอ้อนะคะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะ องค์นี้300 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ เงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สวยๆเลยนะ350 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็น รายการที่8นี้เป็นพระชินราช 2,500 มีกิ่งนะคะคุณลูกค้า มันดังเด้อมันดังก็แก๊กก็แก๊กนะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะองค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะ350 บาทนะคะพระชินราช 2,500 มีกิ่งนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9พระเชียงแสนนะคะเนี่ยเป็นพระเชียงแสนนะคะ นี่นะ พระเชียงแสนทองดอกบัวนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่10เนาะ รายการที่10นี้เป็นพระอุปคุตหลวง พ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะเนื้อสำริดนะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้า พระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ รายการที่11นี้เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่ภูนะคะพระสังกัจจายหลวงปู่ภูนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระนางพญานะคะพระนางพญานี้หนูเอา300 บาทนะคะอันนี้องค์เล็กนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะองค์นี้300 บาทนะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพาซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะคะก็คุณตาบอกว่าขนมเปี๊ยะหนูก็ จุดมาขนมเปี๊ยะนะคะคุณลูกค้า ถ้าถามหนูหนูไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ <laughs> คุณตาว่าอันไหนหนูก็อันนั้นนะ300 บาทนะคะวงนี้ต่อไปนะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็น พระลีลานะคะพระลีลากุกำแพงนะคะสวยๆเลยนะ พระลีลากุกำแพงนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจมาเนาะสวยจริงๆนะคะ400 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะ รายการที่15นี้เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ พระขุนแผนกุบ้านกลางนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆเลยนะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ พระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่16นะคะ16นี้เป็นเครื่องรางขวานฟ้านะคะเครื่องรางขวานฟ้านี้หนูเอา300 บาทนะคะ คุณลูกค้า300 บาทนะ เครื่องรางขวานฟ้านะคะ300 บาทนี่นะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่17นะคะ 17นี้จะเป็นเบี้ยแก้นะคะ รักยางไม้นะคะ อันนี้เป็นรักยางไม้คุณตาบอกว่ารักยางไม้นะ ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เบี้ยแก้รักยางไม้นะคะ400 บาทนี่นะคะสวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นพระอุมากุรบบุรีนะคะพระอุมากุรบบุรีนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้400 บาทเด้อคุณลูกค้า ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ กุรบบุรีนะคะต่อไปนะเป็นรายการที่19นะคะ19นี้จะเป็นตะกรุดมหาจักรพรรดิหลวงปู่เอี่ยมนะคะยาว9 นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า9 นิ้วครึ่งนะ ตะกรุดมหาจักรพรรดิหลวงปู่เอี่ยมยาว9 นิ้วครึ่งอันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาท ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะนี่นะคะสวยๆเลยนะ500 บาทนะคะองค์อันนี้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่20นะคะเป็นรายการสุดท้ายนะ รายการสุดท้ายนี้เป็นพระบูชานะคะพระบูชาหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะคะพระบูชาหลวงพ่อทวดนะ2503นะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะ อันนี้กว้างนะคะกว้างล่างสุดนี่นะ5 นิ้วนะคะเข่า4 นิ้วสูง6 นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า6 นิ้วครึ่งนะ อันนี้หนูได้มา บ้านคุณตาเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะมันขี้เปื้อนหน่อยนะมาอีหยังกระบุฮูติดนั่นแหละอีหยังมาฮูเด้อคุณลูกค้าใหญ่กระปุงนะเฮ้อ นี่นะ องค์นี้พระหลวงปู่ทวดนี้นะคะพระบูชาหลวงพ่อทวดนี้2503นี้หนูเอา 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ 1,200 บาทนะคะองค์นี้ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยเนอะ1,200 บาทนะคะองค์นี้สวยจริงๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่418 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะคนหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ